เอาล่ะครับก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับต้อนรับเข้าสู่ Still Wakes the Deep Part ที่ 4 กันแล้วนะครับ ไปครับ ไหนโทรหารอยหน่อยครับ ยังปลอดภัยดีอยู่ไหม รอย
Roy, fuck's sake.
รอย ให้ตายเถอะ โอ้คลาสขอบคุณ พระเจ้า เป็นห่วงนายแทบแย่
Sorry, pal, I've been all the other shops since I last seen you.
ขอโทษนะเพื่อน ฉันวิ่งไปทั่วเลยหลังจากที่เจอนายรอบที่แล้วน่ะ แล้วเป็นไงบ้างคลาส
That cunt tried to go without us, but,
ฮอเป็นไง บ้าง ไอ้พวกนั้นมัน พยายามจะทิ้งฉันไว้
well, didn't work out well for him or the bird.
อะนะแต่ว่าเหมือนจะไม่ค่อย work สำหรับพวกเขาแล้วก็ฮอด้วย ให้ตาย เถอะ
Aye, I saw Finlay.
มีใครรอดไหมเนี่ย
We had to get the jennies on, and Brody as well, helping with the tension legs.
อ๋อฉันเจอฟินเลนอะ ฉันไปเปิดเครื่อง ปั่นไฟมา แล้วก็โบรดี้
Do you know what?
ให้ฉันไปเปิด
I'm a fucking rig expert now.
tension leg ด้วย ฉันนี่ expert ของแท่นนี้สุดๆแล้ว บอกแล้วมันต้องใช้เวลาหน่อย ดีนะที่นายไม่ได้อยู่คนเดียวข้างนอกนั่น แล้วก็ทั้งสองคนนั้นปลอดภัยน่ะ
I saw O'Connor.
ฉันเจอโอคอน เนอร์ด้วย
He's one of these things, but
เขากลายเป็นไอตัวพวก นั้นแล้วแต่ว่าฉันคิด
I thought...
ว่า
Fuck, I don't know what I thought, but
ไม่รู้เหมือนกันว่าฉัน คิดอะไรอยู่
whatever it is folk are being turned into, there's something of them still in there.
ไม่ว่าอะไรที่เปลี่ยน เขาเป็นพวกนั้น ยังมีส่วน หนึ่งของพวกเขาติดอยู่ในนั้น
What's going on? Roy?
เกิดอะไรขึ้นลอย ทุกอย่างโอเค ทุกอย่างโอเค ฉันแค่ซุ่มซ่ามนิดหน่อยนะ
Do you need me to come and get you?
เดี๋ยวฉัน ฉีดยาแล้วก็จะออกไปแล้วนะ ต้องให้ไปรับไหม ไม่ต้องฉันไปเองได้ ต้องจัดการกับที่นี่ แล้วก็หาทางกลับบ้านไปหาลูกนาย ใช่ไหม
Aye.
ใช่ นายเป็นคนดีนะคาส เพราะอย่างนั้นซูสเลยรักนาย เธอรู้จักนาย เธอรักนายจริงๆอ้าวคาส
Aye.
เออฮะ
Sorry, I have to go, Roy.
ขอโทษทีฉันต้องไปแล้วรอย
Will you make it to the cabins all right?
นายจะไปที่ห้องได้ใช่ไหม อยู่แล้ว แล้วก็ นายก็ขอให้ปลอดภัยนะ ฉันสวดภาวนาให้นายเลย จำไว้นะ พระเจ้ารักนายคาส
Huh.
คนอื่นคิดว่านายบ้าก็เถอะ
All right, pal.
โอเคเพื่อนโอเค
Efters.
ไว้เจอกัน มีอะไรระเบิดฝั่งนู้นครับ ต้องไปดูใช่ไหม ออกทางนี้ไป ฝั่งนู้นนะ ไอตัวที่อยู่ตรงนี้ไม่อยู่แล้วใช่ไหม
Christ, look at it.
พระเจ้าดูนี่สิ
Has it got bigger?
มันใหญ่ขึ้นไหมเนี่ย ไออันนี้เหรอครับ
No Muir, thank fuck.
โมก็ไม่เห็น มิวเนี่ยแหละครับไอตัวที่อยู่ตรงนี้ อันนี้คือตรงสว่านใช่ไหม โตขึ้นเยอะเลยครับ สรุปมันคือตัวอะไรเนี่ย
Shite, that's oil dripping and everything. One sparking.
ไอ้น้ำมันหยดใส่ทุกอย่างเลย
Fuck.
ถ้าเกิดวูบหนึ่งก็ตุ้มเลยนะเนี่ย โอเค อย่าจุดไฟ โอ้ นายต้องจัดการเรื่องนี้
I don't care.
ไม่ว่านายจะทำอะไรฉันไม่แคร์ซูส
Suze! Jesus Christ, what the fuck is happening to me?
พระเจ้า เกิดบ้าอะไรขึ้นกับฉันกันแน่เนี่ย
Ah.
เดี๋ยวคือโดนน้ำมันแล้วหลอนเลยเหรอครับ น่ากลัวจัด ฝั่งนี้ใช่ไหมนั่นไงครับพี่ระเบิด มันระเบิดใช่ไหมตรงนั้นทางนี้ขึ้นได้โอเคครับ ขึ้นนะ ขึ้นนี่ได้โอเคครับ มีใครร้องอยู่อะ ใครครับ คาสเอาโบรดี้ คาสทางนี้โบรดี้
Brody!
มาแล้วมาแล้ว
Brody.
โบรดี้
Fucking hell, how you doing?
ให้ตายเถอะนาย เป็นไงบ้าง
Better than you by the looks of it.
ก็ดูดีกว่านายแหละ
Did you see any others?
นายเห็นคนอื่นบ้างไหม
You mean anyone alive?
หมายถึงคนที่ยังมีชีวิตอยู่ใช่ ไหม
Well, I spoke to Roy.
ฉันเพิ่งคุยกับรอยมันอะ
He's not doing great without his insulin.
เขาไม่ ค่อยดีนักถ้าเกิดไม่มีอินซูลิน
And I've no idea where Finlay is now.
แล้วก็ ไม่รู้เลยว่าฟินเลย์อยู่ไหน
I spoke to her a few minutes ago.
ฉันเพิ่งคุยกับ เธอไม่กี่นาทีที่แล้วเอง
She's stuck until she gets past Rennick.
เธอติดจนกว่า
Or
เธอจะผ่านเรนิกมาได้
what used to be Rennick.
หรือไม่ ก็
Feels like everybody's dead or worse.
สิ่งที่ เคยเป็นเรนิกอะนะ
I don't know about your side of the pontoons, but where I was, the oil tanks are burst, and I think there's a gas leak.
รู้สึกทุกคนตายหรือไม่ก็แย่กว่านั้น ไม่รู้เลย ว่าฉันอยู่ฝั่งนั้นกับพาทูนมีทั้งน้ำมันมีทั้งแก๊ส
I mean, <laughs> I'm looking for a fucking bright side here.
ดีเลยเนี่ยที่ฉันมาถึงที่นี่
Well,
ได้
let's cross that bridge when we come to it, all right?
เดี๋ยวค่อยว่ากัน เรื่องนั้นแล้วกันนะ
Right now, we have to deal with the stack.
ตอนนี้ เราต้องจัดการกับ stack ก่อน อาเดียนี่เองครับ
That noise!
เสียงนี่มันอะไรเนี่ย
Aye, okay. All right, the stack.
โอเคโอเค stack ว่าไง
I'm kind of thinking the flare shouldn't be looking like that.
ฉันไม่คิดว่า flare มันควรจะเป็นอย่างนั้นนะไม่หรอก
No. Main feed's ruptured.
ไอ้ท่อหลักมัน ระเบิด
It's burning out.
มันกำลังไหม้อยู่นะ
It could get worse.
มันแย่กว่านี้ ได้นะ
And if it does,
ถ้าเกิดมันเป็นอย่างนั้นแล้วก็
it could spread to the derrick and cause an explosion.
มันจะลามมาที่ derrick แล้วก็ ระเบิดตุ้มใหญ่แน่งั้นเราก็แย่สินะอี
Right, so we're fucked. Again.
Not if we switch the flare onto the auxiliary gas pipe.
กรอบ ไม่ถ้า เกิดเราไม่ เปลี่ยน flare ไปที่ท่อ auxiliary
If you go over to the processing quad,
ถ้าเกิดนายเดินไปที่
I can...
What?
processing quad
Have you seen it out there?
เดี๋ยวนี่นายเห็นข้างนอกแล้วไหม เนี่ย
Oh, aye, it's quite nice in here, you know, maybe we should swap.
ข้างในนี้ดูดีสุดๆเลยใช่ไหมเนี่ย เราสลับตำแหน่งกันไหม
You can't work the controls, Caz.
นาย control ที่นี่ไม่เป็นแค
Otherwise I, of course, I'd go myself.
ส ถ้าเกิดนายเป็นแล้วก็ฉันไปเองก็ได้พระเจ้า
Christ. All right, all right.
โอเค โอเค
What am I doing?
ฉันทำ อะไร
You need to get there
นายต้องไปตรงนู้น
and find the diverter valve,
แล้วก็ไป หมุนวาล์ว
main to the auxiliary.
main auxiliary
It's on the middle floor, flare side.
ชั้นกลาง flare side
I'll ignite the stack from here.
เดี๋ยวฉันจะจุดไฟที่
Right.
นี่
If I can't do it,
ถ้าเกิดฉันทำไม่ได้แล้ว ก็
then you'll need this.
นายต้องใช้อันนี้
Jesus. Be on the tannoy if you need any help.
พระเจ้า ฉันอยู่ที่นี่ถ้าเกิดนายต้องการอะไร
Good luck, Caz.
โชคดีนะแคสเยี่ยมไปเลย โอเคต้องไปสินะ ฝั่งนี้ใช่ไหม ไม่พังนะโอเคไม่พังครับ เขาบอกอยู่ตรงกลางใช่ไหมชั้นกลาง เข้าได้ไหมเข้าได้ มุดนี่โอเคครับ มุดท่อไปใช่ไหม โอ้โหเสียงอาเดียหอนอยู่ตรงนั้นน่ะ คืออะไรพ่อหนุ่ม โอ้โหอยู่ข้างล่างนี้เลย เยี่ยม เยี่ยมไปเลย
Ah, Christ.
พระเจ้าเอ้ย ทำไมต้องอยู่ตรงนี้ด้วย ไปครับเราไปเรื่อยๆ อยู่ข้างบนตรงนี้มันไม่น่าจะมาไล่เรามั้งเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโดน ชะ มาเอ้ย เปิดได้ เดี๋ยวตะกี้ข้างหน้าว่าอะไรครับ ไม่มีอะไรนะ โอเคมีแต่ต้องลง มาร้องอะไรตรงนี้ แล้วเราต้องมาชั้นกลางด้วยใช่ไหม เอาติด เรียบร้อย ฉันได้ยินนาย โอ้ ไอ ไปไกลเลยไป ไป แมคแครี่ออกมาซะ ผมไปไหนได้ไหม อย่านะ บ้าเอ้ย ฉันรออยู่นะแมคแครี่ โอ้แล้วเราต้องขึ้นมาหาเขาด้วยอ่ะ เรามีที่หลบไหม หลบตรงนี้เหรอ กระติกน้ำอ่ะ โอ้โหแล้วคือแทรกตัว อ๋อโอ้ บ้าเอ้ย ปุ่มอะไรครับ อารามฝั่งนู้น ไปไหนก็ไปไปบ้า ผมมาฝั่งนี้แล้ว เขาไปแล้ว อย่ากลับมาสิ ที่เก่า ที่เก่าก็ที่เก่าเขากลับมาแล้วเนี่ย ตรงนี้มีอะไรโยนได้มีค้อนครับโอเค โอเคเขาถอยไปฝั่งนู้นแล้ว ผมต้องมาฝั่งนี้ ตรงนี้ครับโยนทิ้งโอเคปะ คาสเกิดอะไรขึ้นนายโอเคเปล่า ปิดไฟ โอเค เขาโอเคเขากลับ ไปแล้วนั่นแหละ หันมาด้วย ไปไหนแล้ว เขาไม่อยู่แล้วเราก็ไปครับ วนมาทำไม กลับเข้ารูกับเรา มันดันวนมาฝั่งนี้ดิ ไปนะ แล้วผมต้องไปทางไหนครับ วิ่งวิ่งดีกว่า เขารู้มา เรียบร้อย น่าจะโอเคแล้ว เขาข้ามมาฝั่งนี้ได้ไหม รอดูสักพัก
This looks like it.
โอเคข้ามมาไม่ได้นะ หมุน โอเคยัง
Kaz, I can see the feed switching here.
คาส ฉันเห็นแล้วว่ามันสลับเรียบร้อย
Glad you're all right.
ดีนะที่นายโอเค
I've started the igniter.
ฉันจะเริ่มจุด ไฟแล้วรอแป๊บนะ
Give it a sec.
ไหนครับไฟ
I can't see anything.
ฉันเห็นไม่เห็นอะไร
Of course you can't, because I'm no that fucking lucky.
เลย ก็อยู่แล้ว เพราะฉันไม่โชคดียังไงล่ะ ไม่ มันไม่ work
Flowing back toward the rig.
แก๊สมันวนกลับไปที่แท่นแล้ว
I'm sorry, Kaz.
ขอโทษ ทีนะคาส
I need you to do it manually.
นายต้องไปทำด้วยมือแล้ว
Dangerous to leave it.
มันอันตราย เกินไปถ้าจะทิ้งไว้
You'll have to head out onto the stack
อย่างนี้ นาย ต้องลงไปที่
and use the relighter I gave you.
stack แล้วก็ใช้ flare ที่ให้ไป
Fuck.
Did you hear me, Kaz?
บ้าเอ้ยนายได้ยินใช่ไหมคาส
Wave or something so I know you're receiving.
โบกมือเลยสักอย่างจะได้รู้ว่านายได้ยิน
Prick.
เอาไปเลยไป นิ้วกลาง
Understood.
รับทราบ
Godspeed.
ขอให้โชคดี ลงข้างล่างเหรอครับ มีทางลงอยู่ หวังว่าพ่อหนุ่มอาเดียจะไม่มาหาเราแล้วนะ ขอเราอยู่อย่างสงบสุขนะอาเดียนะ นายอยู่ตรงนั้นไป โอเคครับมา เราต้องออกมาตรงนี้ โอ้ โห
Jesus, you're fucking joking me!
ล้อเล่นอยู่ไหมเนี่ย วิ่งสิครับ โอ้โห มันมาแน่ๆแหละ วิ่ง วิ่ง กระโดด วิ่ง วิ่ง กระโดดข้าม วิ่งไปเร็วครับ วิ่งไปยายโอ้งัดเร็วๆงัด
Fuck's sake!
งัด งัด เออ วิ่งต่อปรายกระโดดข้ามว้า ว
I'm trying to save us, you stupid fucking bastard!
ฉันพยายามจะช่วยเราอยู่นะไอ้บ้านี้ โอ้โห ทำไมโดดไม่ถึง วิ่งต่อไป มุดรูมุด มุด เข้าไป
I see him squeeze through there.
โอเค
Jesus.
โอเค
Get this fucking flare fire.
น่าจะเข้ามาไม่ได้ โอเค ต้องไปจุด flare นี้สินะ อยู่ตรงนั้นด้วยนะ
Shite.
เจ้าเอ้ย จุดแล้ว
I'm doing this!
ฉันทำนี่นะ โยนไปเลยรุมโอ้เต็มหน้าไม่ลาเดียเดินไปปีนตรงนั้นพอดีด้วยนะเรา เอาแล้ว โอ้โห โอ้โห ผมไปนะ ผมกลับแล้วนะ นี่นายทำอะไรลงไป
Jesus.
ขอโทษครับผมไปแล้ว อึช การให้ตายเธอมาเร็วทุกอย่างกำลังพัง รู้แล้ววิ่งเร็วจะเร็วได้แล้วเนี่ย อี นี่ใช่ไหมครับ ได้โปรดรีบหน่อยโอ คือรีบได้แค่นี้
Give us peace, Suze.
ปล่อยฉันไปเถอะนา ซูส
Oh, I'm sorry, love.
โอ้ขอโทษนะที่รักนี่ฉัน
Am I being difficult?
ทำให้นายลำบากอย่างนั้นเหรอ
I'm just trying to pick up the pieces of your mess.
ฉันแค่พยายามเก็บ กวาดที่นายทำเท่านั้นแหละ
He wouldn't let it go, okay?
ปล่อยมันไปเถอะ
He's carried a fucking torch for you since school.
หน้า ฉันพยายามทำเพื่อเธอตั้งแต่
He's always hated me for being the bigger man and for having you and those beautiful fucking Waynes.
โรงเรียนแล้วนะ ฉันน่ะ เป็นคนที่เสียสละมาตลอด และเราก็มีลูกด้วยกันอย่างสวยงามเลยไม่ใช่เหรอ
Oh, no.
โอ้ไม่
Bigger man!
เสียสละอย่างนั้นเหรอ
You are shitting me, McLeary. You're the bigger man.
ล้อเล่นกันหรือเปล่าเนี่ยนายน่ะเสียสละอย่างนั้นเห
Your 8-year-old daughter's got more brains and bigger balls than you have.
รอ ลูกสาว 8 ขวบของเรายัง เสียสละเยอะกว่านายอีก
What about the kids? The flat's in your name.
แล้วก็เรื่องลูกอะนะ
You go to Berlin and they just take it away.
ทั้งที่นี่ทั้งทุกอย่างอยู่ในชื่อนายหมดโดนเอาไป
Listen, Suze, come on!
หมดได้เลยนะเนี่ย
No, no, you just shut it, McLeary.
ฟังนะซูส
You sit your arse down and you
ไม่หุบปากแล้วก็นั่งลงซะนาย
just listen to me.
น่ะแล้วก็ ฟังฉัน
How can we not just talk about this?
ทำไมเธอได้พูดคนเดียวเพราะว่าฉันฉลาดกว่าเธอยังไงล่ะนั่นแหละเหตุผล
Because I am smarter than you, that's why. And I will not let you drag those girls down with you.
แล้วก็ฉันจะไม่ลากลูกของเราไปกับนาย แน่ๆ
Sort this.
จัดการ เรื่องนี้ซะ
Whatever you have to do, I don't care.
ไม่ว่าจะทำ อะไรฉันไม่แคร์
You sort this or I will leave you, you understand?
จัดการเรื่องนี้ไม่งั้นฉันทิ้งเธอแน่เข้าใจไหม
Suze, look, I'm really sorry.
ซูสคือฉันขอโทษจริงๆคาสพอแล้วโอเค
Kaz, just enough. Okay, just
ไหม
get out of my sight. Try not to put anyone else in hospital the day, eh?
แค่ไป ก่อนไป แล้วก็อย่าไปกระทืบ ใครอีกแล้วกัน
That might make a nice change for you.
ทุกอย่างอาจจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีก็ได้สำหรับนายนะ ซู ส
I didn't mean that.
ฉันไม่ได้ตั้งใจทำอย่างนั้นทำไมเธอต้อง
Why'd you have... Suze.
ซูส
Jesus Christ.
พระเจ้าช่วย
Oh, fuck!
บ้าเอ้ย
Jesus. Suze.
พระเจ้าซูสเราอยู่ไหนแล้ว ฉันทำอะไรลงไปโอ้
Oh, Christ.
พระเจ้าช่วย
Ah, you bastard.
บ้าเอ้ย โอ้ลงมาข้างใต้แล้วครับ เปิดไฟหน่อยโอ้โห ทางนี้ขึ้นไม่ได้นะมีแต่ทางนี้ครับ ปะกระเพกซะด้วยเรา เพิ่งลงมาหนักนะ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ แต่ละขึ้นอย่างแรงเลยครับ อย่าไหลนะอย่าไหลนะ อันนี้เราเข้าไปไหนครับเนี่ย เข้าใช่ไหม
Can't open it.
เปิดไม่ได้ขอบคุณครับ โอ้ยอยากเข้าข้างในสว่างอยู่ตรงนั้นแล้วครับ โอ้โห
Not let you drag those girls down.
Suze?
ซูส
What's this fucking stuff doing to me?
ไอ้บ้านนี่มันทำอะไรกับฉันกันแน่ มันหลอนในหัวไปหมดแล้ว
Oh.
เปิด ลงนี่โอเคครับไปเรื่อยๆ ทางนั้นไปไม่ได้ทางนี้ขึ้นได้ใช่ไหม โอเค หวังว่าไม่มีตัวอะไรแล้วนะพอแล้ว ตื่นเต้นกันจริงๆเลย ขึ้นครับขึ้น โอ้โอ้โอ้ โอ้ มาเอ้ยทางไหน ฝั่งนี้ล่ะฝั่งนี้ไม่มีอะไรโอเค เดินอ้อมนี่เหรอครับ นี่ไงโอเค โอ้โหมัน กลืนกินไปหมดแล้วเนี่ย ตรงไหนล่ะครับ กระโดดได้เหรอ ถามจริง มันไม่มีอะไรเหลือๆให้เราเลยอะ อ๋อไต่นุกกระโดด อึช เออ เออ แล้วลงข้างล่างต่อเหรอ โอ้โอ้ จับไว้จับไว้ อึช อึช โอเค แล้วลงต่อครับ ไหลลงไปชา อันนี้คืออะไร
Christ, what were they up to?
ทำอะไรกันเนี่ยบรอดี้ถ้าเกิดอ่านนี่มาเจอฉันที่ Engineering นะแล้วก็ทำตามฉันด้วย แผนต้อง work นะ โอเค แผนอะไรครับเข้าได้แล้ว Engineering อึช เปิดเข้าไป สวัสดี Engineering โอ้ย อย่าสั่นเยอะอย่าสั่นเยอะ ถังดับเพลิงใช้ไม่ได้โอเค สั่นอะไรนักหนา ให้ทำอะไรครับอันนี้ ฟินเลไม่มีทางผ่านไปได้เลยที่วิศวะเนี่ยน้ำมันเต็มไปหมดเลยเราทำเรื่องนี้ได้ถ้าเกิดเราไม่ยอมแพ้น่ะเราต้องออกจากที่นี่ให้ได้เราเสียคลาสไปแล้วแต่ว่าเราต้องจัดการเรื่องนี้ให้ได้อย่าทำอะไรโง่ๆล่ะบรอดี้ คือผมยังไม่ตายครับ เสียงอะไร ไม่รู้แต่รีบไปกันเถอะ วิ่งในน้ำ เหมือนมีตัวอะไรตามมา ไฟดับ
Fuck's sake!
อะไรอีก ไม่รู้แต่วิ่งก่อนนะ เหมือนจะมีตัวอะไรมาเอาสวัสดีครับฟินเล
Finlay, Jesus Christ.
ฟินเล พระเจ้าแมคเคอรี่
Cleary, how the fuck are you no dead?
คิดว่านายตายแล้ว เนี่ย
Thought I was.
ฉันก็เหมือนกัน
You fit to help?
นายช่วยเราได้ไหม
Can anything help?
แล้วทำอะไรได้ เปล่าตอนนี้น่ะ
Aye, if we can cut ourselves loose and quick like, it'd buy us time, maybe enough.
ถ้าเกิดเรา ตัดเราเร็วๆแล้วก็ อาจจะซื้อเวลา ได้สักหน่อย
Do we even know if anyone's coming?
ไม่รู้เลยนะว่า
We've been off radio for hours, so aye, I should hope so.
ใครมา เราส่งวิทยุเป็นชั่วโมงแล้วก็มีแค่ความหวังฟินเลดีเรา
Finlay. Good. Let's... Kaz?
คาสเหรอ ฉันคิด ว่า
Aye, aye, he's a walking, greeting miracle. Are we doing this or not?
เขาเดิน ร้องไห้ miracle สุดๆจะทำเรื่องนี้ไหมโอเค
Aye. We float the rig.
เราจะทำให้ที่นี่ลอย
I'll dive down and release the tension cables.
เราจะดำลงไปแล้วก็ไปปล่อย tension cable
Hopefully we balance out, maybe end up higher in the water.
หวังว่ามันจะ balance แล้วก็อยู่เหนือน้ำได้
I'll need you both at Marine Control.
ฉันต้องให้พวกเธอไปที่ Marine Control ใครบางคน
It's Roy.
นั่นรอย ช่วยฉันด้วย ฉันติดอยู่ที่ หลังคาของ accommodation ไม่รู้ ฉันจะอยู่อย่างนี้ได้นานขนาดไหนเธอ ไม่มีอินซูลิน
I have to get him. No.
ฉันต้องไปช่วยเขา มีใครอยู่ไหม
You have to get to Marine Control with Finlay.
นายต้องไปที่ Marine Control กับฟินเล
It's a two-man job and we don't have much time.
ย์ มันเป็น งาน2 คนแล้วเราก็มีเวลา
Think Roy does. I can't just leave him.
แต่ว่านั่นรอย
I promised I'd get him home.
นะฉันทิ้งเขาไว้ตรงนั้นไม่ได้ฉัน สัญญาว่าจะพาเขากลับบ้าน
Let him go.
Fine.
ปล่อยเขาไปเถอะก็ได้
If you want to go,
ถ้าเกิดนายอยากไปก็ไป
go. But this place
แต่ว่าที่ เนี่ยน่ะ
is filling up with gas and oil from the drill to the derrick.
มีทั้ง แก๊สแล้วก็ น้ำมัน
God knows what else it's leaking through.
มีที่ขุดมาจากน้ำมันไม่รู้ว่ามีอะไรข้างล่างบ้าง
I can't recommend it. I know, Brody.
ฉันไม่แนะนำนะฉันรู้บอดี้
But I'm going.
แต่ว่ายังไงฉันก็ต้องไป
Engineering's your only path up there, and it's flooded, so you'll have to swim.
ไอ ทางวิศวะเนี่ ยเป็นทางขึ้นทางเดียวนายต้อง ว่ายน้ำไป
It's a long way.
ทางยาวซะ ด้วย
Plan each step. And if you're underwater,
วางแผนดีๆ ถ้าเกิดนายอยู่ใต้น้ำ
stay calm.
ใจเย็นๆเอาไว้
Oh, aye, that's exactly how that'll go.
โอเคมันจะเป็นอย่างนั้นแน่ๆแหละพอเถอะนะ
Enough! Both know what you're doing, so let's go.
หวังว่า พวกนายจะรู้ว่าทำอะไรอยู่ นะไปกันเถอะ
Right there, Brody.
โอเคโบ รดี้
Hold your nerve, all right, McCleary.
นายนี่กล้าสุดๆเลยนะแมคแครี่ ฉันกำลังไปหาแล้วลอยฉันจะหานายให้เจอ โอ้โหต้องผ่านตรงนี้ใช่ไหมครับไป ไปต่อ ขึ้น กลับมาที่นี่อีกแล้วไปต้องไปทางนั้นใช่ไหม ย้อนทางเดิมที่เรามานี่หว่า มีกระแสน้ำผลักกลับด้วยเอาไหมครับ ทำไมไม่เกาะโอ้โห กว่าจะเกาะได้ แล้วลงตรงนี้ต่อเลย ไปครับ อืม อืมอืม เออ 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 แล้วก็ดำตรงนี้อีกรอบใช่ไหมครับ ขึ้นบันไดนี้นะ มาหนึ่งสอง อืมอืม อืม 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 โอ้โหนึกว่าต้องรอดตรงนั้น มีรูที่เปิดนี่หว่า อืม อืม โอเคครับ ขึ้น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 โอเค อือ เรากลับไปที่ accommodation ยังไงนะครับ ตรงนี้ ลืมแล้วเนี่ย โอ้โห แทรกตรงนี้นะ อึช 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 ทางนี้ล็อกแล้วใช่ไหม โอเคขึ้นครับ อึชะ เออ มุดรูนี้ได้ คลานไป คลานไป อย่ามีตัวอะไรนะ ผมขอ
Reeks of oil in here.
น้ำมันเต็มไปหมดตรงนี้
Must be a leak somewhere. Fuck.
โอ้โห
That's all we need.
ถ้าเกิดไหลลงมาที่ตัวสักหน่อยแย่แน่ๆ อืม อืม ทางนี้ใช่ไหม อืมอืมอืม อืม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  อืมอืมอืม อืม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  ตามสายไฟครับโอเค ปีนขึ้น อึส แค่ดำน้ำก็เหนื่อยแล้วนะอย่ามีตัวอะไรมานะ อืม อืม อืมอืม อืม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  อืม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  อืมอืม อืมอืม อืม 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 อืมอืมอืม โอเค ไปไงต่อครับเนี่ยกระโดดใช่ไหม ฮึชเออ ปีนปีนปีน เออ อะไรมันจะระเบิดนักหนาปีนเข้าไปครับป่าเอ้ยป่าเอ้ย ข้าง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  ขึ้น ขึ้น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  ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ขึ้น แล้ว ตรงนี้ เอ้ย
Shit!
เกาไว้เกาไว้เอ้ย โอ้โหน้ำขึ้นอย่างเร็วเลย ขึ้นเร็วขึ้นเร็วเรา ตกเฉยเมื่อกี้ ไปแล้วถึงแล้วครับ accommodation หนาวไหมเรา ขอฮีตเตอร์ก่อนปะ ฮีตเตอร์ก่อนครับ
So
นั่นแหละ
fucking cold. I'm in a fucking nightmare.
ฝันร้ายชัดๆ
<laughs> This can't be real. Come on, guys. Come on, keep it together.
ไม่ จริงแน่ๆเรื่องนี้คลาสใจเย็นไว้พระเจ้า
Well,
โอเค
enough waiting around.
รอกันพอแล้ว คลาสรอต่อไม่ได้แล้วแต่ผมต้องขออนุญาตรอสักหน่อยนะครับผมต้องขออนุญาตพัก Still Wake the Deep Part ที่ 4 เอาไว้ตรงนี้ก่อนละกันนะครับเอาไว้ part หน้าเราก็ไปหารอยกันนะว่าเขาจะรอดดีอยู่หรือเปล่าสำหรับ part นี้นะครับถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกด Like กดแชร์กด Subscribe แล้วก็เป็นพูดคุยกันข้างล่างสักหน่อยละกันนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับผมสวัสดีครับ